ต่อจากใส่เพลาข้อเหวี่ยงและกันรูนเสร็จนะครับ ต่อมาก็ใส่ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ใส่ O-ring ทากาวให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราใส่ปั๊มน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับ ก็ทำการทากาวดำบริเวณนี้นะครับ เราจะใส่แผ่นเหล็กนะครับ จะมีแผ่นเหล็กอันนึงนะครับ จะติดกับปั๊มน้ำมันดีเซลนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะใส่เฟืองสะพานนะครับ บูชนี้นะครับก็จะมีรูนะครับชี้ไปทางบนฝาสูบนะครับ ตัวที่ผมชี้อยู่นะครับ ผมก็ลืมนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรผมก็ลืมแล้ว แต่มันจะไว้สำหรับใส่เฟืองสะพานนะครับ ใส่ตามนี้ได้เลยครับ เฟืองสะพานนะครับจะมี mark เป็น 2 จุดนะครับ จะตรงกับ 1 จุดของเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเริ่มทำการใส่เฟืองเพลาลูกเบี้ยวนะครับ เฟืองเพลาลูกเบี้ยวนะครับก็จะมี mark เป็น 2 จุดนะครับ จะตรงกับ 1 จุดของเฟืองสะพานนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็จะตรงกับเฟืองเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่าเราทำการใส่เพลาลูกเบี้ยวก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่เฟืองเพลาลูกเบี้ยวนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการใส่เพลาลูกเบี้ยวนะครับ ต่อมานะครับ mark ตำแหน่งที่3นะครับจะเป็นตัว Z นะครับ รุ่นนี้จะเป็นตัว Z นะครับ เฟืองนี้ก็คือเฟืองปั๊มน้ำมันดีเซลนะครับ เฟืองจะต่อกับเฟืองสะพานนะครับ mark พวกนี้นะครับตั้งให้ตรงนะครับ ถ้าตั้งไม่ตรงเครื่องไม่ติดนะครับ หลังจากที่เราตั้งตรงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการหมุนดูนะครับ เราจะทำการหมุนไปสักหนึ่งรอบหรือครึ่งรอบนะครับ แล้วก็หมุนกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับ ดูว่า mark ยังตรงอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการหมุนครบหนึ่งรอบแล้วนะครับ ก็ดูนะครับ mark ตรงปกตินะครับ เป็นการเช็คเพื่อความมั่นใจนะครับ ฝาครอบเฟืองนะครับ ก็จะมี O-ring นะครับ ก็ใส่แล้วทากาวอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการปิดได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็ค่อยๆโยกค่อยๆขยับให้มันเข้านะครับ อย่าไปฝืนนะครับ ถ้าฝืนมันอาจจะแตกได้นะครับ พอเริ่มสนิทนะครับ ก็เริ่มใช้ค้อนเคาะเบาๆพอนะครับ ค่อยๆให้มันสนิทนะครับ พอเราปิดเสร็จขันน็อตเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เราก็เริ่มทำการปิดฝาตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบเฟืองอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเฟืองปั๊มน้ำมันดีเซลนะครับ ทากาวให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มทำการปิดได้เลยนะครับ จะมีลูกศรชี้นะครับ ให้ชี้ขึ้นบนนะครับ ชี้ขึ้นบนฝาสูบเลยนะครับ การขันน็อตนะครับ ก็ขันทะแยงมุมเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนนี้เป็น basic พื้นฐานเลยนะครับ พอไล่มุมจนแน่นแล้วนะครับ ค่อยทำการไล่ไปทีละตัวนะครับ หลังจากปิดฝาเสร็จนะครับ ก็ต่อด้วยการเตรียมพื้นผิวที่จะใส่ปั๊มน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เตรียมพื้นผิวเสร็จเรียบร้อยก็ทำการทากาวดำได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ปั๊มน้ำเลยนะครับ ขันน็อตทะแยงมุมเหมือนเดิมนะครับ